สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนคำศัพท์ HSK 6 หมวดตัว N กันค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกค่ะ 耐用耐用ทนทาน ตัวอย่างประโยค这款手机设计简洁，而且非常耐用。มือถือรุ่นนี้ออกมาเรียบง่ายและทนทานมาก คำถัดมา难得难得หายาก ตัวอย่างประโยค这是一个难得的机会，你一定要把握住。นี่เป็นโอกาสที่หาได้ยาก เธอควรคว้ามันไว้ คำถัดมา难免难免เลี่ยงไม่ได้在工作中出现错误是难免的。การเกิดข้อผิดพลาดในการทำงานเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ คำถัดไป 纳闷纳闷สงสัย แปลกใจ ตัวอย่างประโยค他突然消失了，让人很纳闷。เขาหายไปอย่างกระทันหัน ทำให้ทุกคนสงสัยมาก คำถัดไป难堪难堪อับอาย ตัวอย่างประโยค他在会议上被批评得很难堪。เขาถูกตำหนิกลางที่ประชุม รู้สึกอับอายมาก คำถัดมา 纳入纳入บรรจุเข้า ตัวอย่างประโยค这个项目已被纳入国家发展计划中。โครงการนี้ถูกบรรจุในแผนพัฒนาของประเทศแล้ว